ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนสองทุ่มเนาะค่ะ ของบ้านน้อยกลางนาค่ะ บ้านน้อยซอยลึกค่ะ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ มีอยู่บ้านหลังเดียว ตั้งอยู่ผู้เดียว โดดเดี่ยวเลยจ้า ไฟฟ้าก็บ่ทันได้มีค่ะพี่น้อง ใช้แสงโซลาร์เซลล์ค่ะ บ่มีเพื่อนเลยค่ะ ตั้งอยู่ผู้เดียว ไฟฟ้าก็บ่ทันได้เข้าค่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นแต่เพื่อนบ้านเพิ่นอยู่ไกลๆพู้นจ้ะ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้อยกลางนาจ้ะ ก็สิมืดจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าไฟฟ้าบ่ทันได้มีค่ะพี่น้อง มีแต่แสงจากกล้องโทรศัพท์เนี่ยจ้ะ กับแสงของโซลาร์เซลล์ อันนี้สิพาขึ้นไปข้างบนนะจ้ะ สิพาย่างขึ้นไปข้างบน เป็น อ่า เพิ่นเฮ็ดเป็นหม้องนั่งเล่นไหมค่ะ หม้องข้าง ข้างบนนั่งเล่น พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ด เบิ่งบรรยากาศ โซลาร์เซลล์ตัวนี้คือบ่ติดจ้ะ อันนี้ถ่ายลงมาจากข้างล่างนะจ๊ะนี่ มันมืดอยู่ค่ะ บ่ทันได้มีไฟฟ้าเข้า มืด มีแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรฮ้องพี่น้อง ลงไปข้างล่างนะจ๊ะ อาจจะถ่ายอ้อมๆบ้านให้เบิ่งพี่น้อง โทรศัพท์ก็สว่างได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยอันนั้นปานใด มืด อยู่กลางป่าเนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ในด้าน ด้านหน้า ด้านหน้าของบ้านน้อย อ่า คลิปนี้ช่องน้อยก็พาพี่น้องมาเล่นค่ะ มาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนายามกลางคืนค่ะ มาฟังเสียงจิ้งหรีดไล่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นบ้านของบ้านน้อยนี่ล่ะจ้า แต่ว่าบ่ได้ไปอยู่หรอกค่ะ สร้างไว้เวลาเพิ่นไปเฮ็ดสวนค่ะ เพิ่นจะได้ไปนอนเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ